สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงพวกที่ใส่กระสุนลูกซองนะฮะ เป็นเหล่าแคดดี้ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำและผมเคยใช้เป็นบางตัว อันเนี้ยเราจะแยกได้เป็นสองประเภทหลักๆ คือ อันเนี้ยมันจะเป็นสองตัวเนี้ยมันจะใส่เป็นแถวสี่สี่ลูก ลูกดัมมี่ไปไหนวะอ่าลูกดัมมี่มาแล้วเนี่ยนะฮะ พวกนี้ก็จะใส่เป็นลักษณะนี้ เนี่ยฮะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือ ประเภทใช้กับโหลดสี่ โหลดสอง โหลดสี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกเหล่านักกีฬาเขาใช้กันก็เนี่ยฮะเหน็บ ประมาณนี้ อ่า อันนี้เรามาคุยกันถึงแต่ละตัวเลยแล้วกัน เนี่ยหลักๆผมก็จะใช้สองตัวเนี้ยเพราะผม tactical reload ซะมากกว่า สองตัวนี้ต่างต่างกันแค่แถวเดียวกับสองแถว เพราะฉะนั้นเจ้าเนี่ยจะใส่ได้สี่ลูก ไอ้เจ้าเนี่ยจะใส่ได้แปดลูก เนี่ยลองใส่ดูอันนี้ลูกสุดท้ายก็คืนนิดนึง อ่ะใส่ได้ละ เวลาท่านหยิบก็เนี่ยครับ หยิบสี่ มันก็ไม่ได้ไม่ได้อะไร พร้อมโหลดทันที แต่มันสามารถใส่ได้สองแถว เท่าเท่ากับว่ามันจุได้แปดนัด ไอ้เจ้านี้ก็เหมือนกัน นี่ฮะ มันก็จะใส่ได้สี่นัด เวลาหยิบก็พวดขึ้นมาเลย ท่านก็สามารถ tactical reload ได้เลย หรือว่า นัด เมื่อท่านยิงหมด chamber ว่างปุ๊บ หยิบลูกหนึ่งก่อน เพื่อมา emergency reload แล้วก็หยิบลูกที่เหลือมา tactical reload ก็ได้ เช่นเดียวกัน ซึ่งผมก็จะใช้ควบคู่ ควบคู่กันไปฮะ เจ้าพวกนี้มันก็จะมีข้อดีที่ว่าเนี่ยฮะ มันจะมีตัวดันอยู่ ท่านใส่ลูกเข้าไปเถอะ เขย่าไงก็ไม่หลุด มันก็อึดอยู่ มันก็ไม่หลุดนะครับ ยิ่งไอ้เจ้านี่ยิ่งแล้วเลย มันมีเหมือนเป็นสปริงเหล็กเหล็กสปริงเนี่ยกันอยู่ เขย่าไงก็ไม่หลุดครับ แต่ว่าเนี่ย มันก็จะอยู่ดี หยิบใช้ง่าย สะดวกดี อันนี้ก็พวก ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่เจ้าตัวนี้ ไอ ดี พี เอ ลงได้แน่นอน ตัวนี้ผมไม่ทราบ ไม่ชัวร์เหมือนกัน แล้วก็ถ้าเป็นพวกนักกีฬา พี ซี ก็จะจะมาใช้ประมาณ สาม สามลักษณะเนี้ย ไอ้เจ้าเนี่ยจะเป็นตัวจับสี่ครับ มันเหมาะกับการจับสี่ เพราะมันเรียงไว้สี่ลูกพอดีเป๊ะ อย่างใน stage ที่ว่า ท่านคิดว่าท่านจะ reload น้อยครั้งเนี่ย เออไอ้เจ้านี่ก็เหมาะ ท่านก็นำใส่เข็มขัดไป มันก็ติดเข็มขัดไว้ อันนี้ผมหมุนองศามาให้ผมถนัดนะ ผมถนัดหยิบแบบนี้ ผมถนัดโหลดด้วย weak hand เนี่ยดึงกึกโหลดได้เลย เนี่ยตัวนี้ก็ก็เป็นตัวที่ ไว้เลือกใช้แล้วกัน ซึ่งโดยปกติผมก็ไม่ได้ใช้อ่ะ ผม ผมจะไปใช้ตัวนี้ซะมากกว่า แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวจับสี่เหมือนกัน แต่ว่า มันจะมีสเปซว่างนิดนึง เผื่อสำหรับในกรณีที่ ท่านจะหยิบสอง นี่ฮะ ใส่เข็มขัดไว้ หยิบสองได้ หยิบสองได้ ไว้หยิบสองครับ หยิบสี่มันคงไม่ไหวครับ มันมันไกลมือเกินไป เนี่ยหยิบสอง เพื่อมาโหลด อันนี้ก็เหมาะดีนะสำหรับท่านที่ยัง quad load ไม่ไม่ไม่คล่องใช้ double load ไปก่อน เนี่ยโหลด ตัวนี้ก็เหมาะดี แต่ถ้าท่านที่ชำนาญแล้วเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยจะเหมาะมากเลย เพราะว่ามันใส่ได้ถึงแปดนัด อันนี้ผมติ้งต่างนะ ไม่ติ้งต่างดีกว่า ใส่เลย อันนี้ผมก็ปรับปรับองศามา ข้างหลังก็เป็น Tek-Lok เนี่ยฮะ ผมก็ปรับองศามาให้มันอยู่ในแนวแนวนอน ตอนซื้อมาเป็นแนวตั้ง เป็นแนวนอนผมถนัดกว่า นี่ครับเราสามารถหยิบ สมมติเราใส่ อันนี้ผมใส่ลูกไว้ด้านนี้เนาะ ก็จะเป็นไวโอลินโหลด ควักออกมาไวโอลินได้เลย นี่ฮะ ท่านก็จะเหลือลูกสี่ ท่านจะหยิบสองก็ได้ หรือท่านจะหยิบสี่อย่างเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ ตัวนี้ความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง อ๋อ ลืมแจ้งทั้งหมดนี่ ของเก๊จากจีนหมดเลยนะฮะ ไม่ได้มีของแท้เลย เพราะผมก็ซื้อตาม Lazada Shopee นั่นแหละ แล้วเจ้าตัวนี้ก็มีดีอีกอย่างหนึ่งคือ มันมีระดับครับ มันมีองศาเฉียงเงี้ย เวลาเอามือล้วงเข้าไปเนี่ย มันหยิบได้ง่ายครับ สะดวก จะหยิบสี่ก็ง่าย ก็สะดวก อันนี้ลูกดัมมี่นะฮะ มันจะฝืดหน่อย แต่ถ้าเป็นลูกจริงเนี่ยมันมันหยิบง่ายครับ ผมก็ใช้อยู่เป็นประจำ เนี่ยฮะ แคดดี้ที่ผมใช้ใช้ใช้อยู่บ่อยๆจริงๆเนี่ยคือสองตัวนี้ เจ้าสองตัวนี้ไว้ใช้ตามสถานการณ์อย่างบาง stage ที่ เราใช้แค่เราจะโหลดแค่สองครั้งอย่างเงี้ย ผมก็จะติดอันนี้ไปสองอัน แล้วก็ใส่ลูกไปแปดลูกจบ บางบาง stage เราจะโหลด โหลดสอง เราเราก็ต้อง walk walk แล้วดูก่อนนะฮะ ว่าเราจะโหลดยังไง แต่เจ้าตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ เวลาโหลดก็โหลดสองธรรมดาก็อย่างที่บอกควักสองควักสอง แล้วแต่กรณี เจ้านี้ก็ไว้ tactical reload ซึ่งก็ถ้าเป็นการแข่งขันก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ใช้ แต่ถ้า ไว้ใช้เฝ้าบ้านเฝ้าสวนเนี่ย มันก็เหมาะ แต่มันหนักหน่อยนะแปดลูกหนักนิดนึง อาจจะใส่ไว้สักอันหนึ่งครับ เนี่ยใส่กระเป๋าไว้ข้างนึงใส่เข็มขัดไว้ข้างหนึ่ง ไว้หยิบ ซึ่งอย่างที่ว่าเราอยู่ประเทศไทยกฎหมายบ้านเรามัน มันไม่เอื้อต่อการยิงหลายนัดอยู่แล้ว แต่ในเข็มขัด Battle Belt ผมประจำเนี่ยผมก็จะใส่ตัวนี้ไว้ ให้มันอุ่นๆใจเล่น เพราะยิงไงก็ไม่ถึงหรอกลำพัง ลูกปืนบนตัวปืนก็ ยิงไม่หมดอยู่แล้ว ใส่ไว้ให้มันอุ่นๆไว้งั้นเองครับ เนี่ยก็รีวิวแคดดี้ที่ผมใช้ ก็ประมาณนี้ครับ ท่านก็ไปลองเลือกใช้กันดูครับ ผมก็ลองซื้อมาหลายๆแบบมาลองลองลองใช้ดูว่าอันไหนเราถนัดอันไหนเราเหมาะกับเรา ยังไงก็อย่าลืมนะฮะซื้อมาแล้วก็ฝึกใช้ด้วย เพราะถ้าซื้อมาแล้วไม่ฝึกใช้ก็ มันก็เป็นแค่พลาสติกกับเหล็กธรรมดาเนี่ยครับ ใช้ให้คล่องเลยครับ โอเคครับสำหรับที่นี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ